เปิดภาพอดีตก่อนเข้าวงการแอฟทักษอร ไม่น่าเชื่ออายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว เชื่อว่าใครๆต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแอฟทักษอร เพราะนอกจากความสวยที่ภายนอกแล้ว จิตใจของเธอยังสวยไม่ต่างจากหน้าตาอีกด้วย แม้ก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายจนมีชื่อในหน้าข่าวบันเทิงแทบไม่เว้นวัน แต่เธอก็ยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งที่งดงาม เรียบร้อยจิตใจดีและเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกอยู่เสมอ ส่องประวัติของแอฟทักษอรเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นลูกสาวของ คุณพ่ออนุสรณ์ภักสุขเจริญซึ่งเป็นสถาปนิกชื่อดังกับคุณแม่วัชสาแอนเดอร์สัน มีพี่น้องสองคน เธอเป็นคนโตมีน้องสาวคนเดียวแอมอมรวันภักสุขเจริญ ต่อมาคุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกันและแต่งงานใหม่ โดยคุณพ่ออนุสรณ์สมรสใหม่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไขศรีภักสุขเจริญ ส่วนคุณแม่วัชฉาสมรสใหม่กับชาวอเมริกัน ด้านการศึกษาแอฟทักษอรจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนผไทอุดมศึกษา ระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบนและในระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งในสมัยที่แอฟกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย แอฟ ได้ร่วมกิจกรรมเล่นละครเวทีร่วมเป็นสตาฟกีฬามหาวิทยาลัย และเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่ ห้าสิบห้า ย้อนเส้นทางบันเทิงของแอฟทักษอรได้รับการชักชวนจากป้าชาลีเจ้าของนิตยสารพลอยแกมเพชร ซึ่งตอนนั้นแอฟกำลังเรียนอยู่ชั้นหมู่สี่แน่นอนว่าผลงานชิ้นแรกของเธอคือการถ่ายแบบให้กับนิตยสารพลอยแกมเพชร ต่อมาแอฟ เป็นที่รู้จักในบทบาทของรุ้งจากโฆษณามิสทีน จากนั้นแอฟได้มีผลงานทางด้านการแสดงละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิต ผลิตโดยบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด รับบทเป็นกิ่งดาวดารณีภรรยาคนแรกของคุณมิตรชัยบัญชา และมีผลงานภาพยนตร์หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล จากนั้นได้เล่นภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รับบทเป็นมณีจันทร จากนั้นแอฟทักษอรได้มีผลงานละครกับช่องสามมาเรื่อยๆ อาทิ ริษยา ผู้ชายมือสอง มนรักลอตเตอรี่ จอมใจ ตีตระกูลส่ง ใจร้าวและที่โด่งดังมากๆเป็นที่น่าสงสารของแฟนๆคือเรื่องจำเลยรัก เล่นคู่กับอ้ำอธิชาติกระทั่งวันนี้แอฟทักษอรยังครองความโสดเป็น single mom ที่สวยและเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคน ซึ่งเธอก็ยังไม่เปิดใจให้ใครแม้จะข่าวลือกับหนุ่มๆแต่เธอก็ได้ออกมาปฏิเสธว่ายังไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็ต้องติดตามเรื่องราวความรักของเธอต่อไปจ้า